สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่พอดแคสต์ของพวกเราอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจ ก็คือวิธีการแสดงอัลกอริทึม ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจมาก เพราะมันจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจขั้นตอนต่างๆ ได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ การแสดงอัลกอริทึมมีได้หลากหลายวิธีที่เราสามารถใช้ได้ เช่น วิธีที่ 1 การเขียน เราสามารถเขียนขั้นตอนของอัลกอริทึมลงบนกระดาษหรือคอมพิวเตอร์ เช่น เขียนขั้นตอนการล้างมือ ขั้นตอนการล้างมือสามารถเขียนได้ดังนี้ 1. เปิดน้ำ 2. ใส่สบู่ลงบนมือ 3. ถูมือ 4. ล้างมือ 5. เช็ดมือ และเรายังสามารถเขียนขั้นตอนการทำข้าวผัด ก็คือขั้นตอนที่ 1 ตั้งกระทะให้ร้อน 2. ใส่น้ำมันลงในกระทะ 3. ใส่กระเทียมสับลงไปและผัดจนหอม และที่เราพูดถึงอันนี้นะคะ จะเป็นวิธีการเขียน และต่อไปนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือการบอกเล่า การบอกเล่าเป็นวิธีที่เราเน้นการสื่อสารนะคะ ให้อธิบายเข้าใจได้ง่าย สามารถใช้กับเพื่อน พี่ น้อง หรือผู้ปกครอง หรือผู้อื่นที่เราไม่คุ้นเคยกับเรื่องที่เราต้องการอธิบายนะคะ เช่น การเล่าให้เพื่อนฟังถึงวิธีการปลูกต้นไม้ เล่าถึงวิธีการทอดไข่ วิธีการซักผ้า วิธีการทำข้าวผัด วิธีการเดินทางไปโรงเรียน วิธีการเดินทางไปเที่ยวในวันหยุด วิธีที่ 3 เป็นการวาดภาพ เป็นการใช้ภาพเขียนเพื่อแสดงขั้นตอนที่ต้องการอธิบาย เป็นวิธีที่ช่วยให้คนที่ต้องการเรียนรู้ หรือทำตามขั้นตอนเห็นภาพได้ชัดเจน เช่น วาดภาพขั้นตอนการทำการบ้านนะคะ วาดภาพการ์ตูนที่กำลังอ่านหนังสือ วาดภาพวิธีการปลูกต้นไม้ วาดภาพวิธีการล้างรถมอเตอร์ไซค์ และวิธีที่ 4 นะคะ เป็นการใช้สัญลักษณ์หรือไอคอน เพื่อแสดงขั้นตอนเป็นเทคนิคที่ใช้งานได้ทั่วไป เช่น การใช้ลูกศรหรือไอคอนต่างๆ เพื่อแสดงการเลื่อนไปขั้นตอนถัดไป เช่น ใช้ลูกศรแสดงการเดินทางไปโรงเรียน เห็นไหมคะว่าการแสดงอัลกอริทึมมีได้หลายวิธี และสามารถทำให้เราเข้าใจขั้นตอนได้ง่ายขึ้น หวังว่าเด็กๆ จะลองใช้วิธีเหล่านี้ในการทำงานต่างๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ